สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปสอน PyQGIS คลิปนี้จะสาธิตวิธีการสร้างจุด ที่มีระยะห่างเท่าๆกันนะฮะในกรณีที่เรามีจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย เราได้บอกใส่เข้าไปในโปรแกรมนะ จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย แล้วโปรแกรมก็จะคำนวณมุมอะซิมุตนะครับระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายให้ แล้วจากนั้นก็คำนวณว่า จะต้องมีจำนวนกี่จุดในกรณีที่เราบอกว่าระยะห่างของจุดเท่ากับสมมุติ 5,000 เมตร 10,000 เมตร อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันดับแรกโปรแกรมก็จะคำนวณก่อนว่า มีมุมอะซิมุตเท่ากับเท่าไหร่ แล้วจากนั้นก็คำนวณระยะทางระหว่างจุด นะครับ เมื่อคำนวณระยะทางระหว่างจุดแล้วก็คำนวณ ว่าจะต้องมีจำนวนกี่จุด นะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะเพื่อที่จะให้เข้าใจได้ง่ายๆโอเคนะ สมมติเรามีอย่างนี้ <coughs> แล้วเราใส่ในโปรแกรมไปนะ เราบอกโปรแกรมว่าเรา มีจุดแรกเท่ากับเท่านี้ x y UTM นะฮะ อันนี้ก็ x ตอนแรก x 1 y 1 x 2 y 2นะ แล้ว จากนั้นเดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน8นะ โอเค เรามี x 2 y 2นะฮะ แล้วทีนี้ โปรแกรมก็จะสร้างจุด 2 จุดมา แล้วก็คำนวณระยะทาง แล้วก็ โดยที่เราก็บอกไปด้วยว่าเราต้องการให้ สร้างจุดนะครับที่มีระยะห่างเท่ากับ 2,000 เมตร ในแต่ละจุด ห่างเท่าๆกันนะเราจะทำยังไง โอเค เราลองดูโปรแกรม นี่นะฮะ <coughs> โดยที่ นะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือจุดแรกนะเป็น QGIS Geometry แล้วก็ Point จุดแรกจุดที่ 2 x y x 2 y 2แล้วระยะทางหน่วยเมตรนะครับนั่นก็คือ 90 ประมาณ 95 กิโล นะ ก็คำนวณว่าจะมีกี่จุดก็มี40 47 จุด แล้วก็จากนั้นก็คำนวณว่าไอ้2จุดเนี้ย นะครับก็คือจุดแรกกับจุดสุดท้ายเนี่ย นะทำมุม กันเท่าไหร่นะนั่นก็คือเส้นเส้นนี้เนี่ย ทำมุมออกจาก แนวทิศเหนือนะกี่องศา นะครับก็คือ forward azimuth forward azimuth นั่นก็คือ 47 องศา นะครับ 47 องศาที่มันทำกับทิศเหนือนะครับ 47 องศา แล้วไอ้องศากับระยะทางตรงนี้แหละนะจะถูกนำมา คำนวณนะฮะ ในการสร้างจุดนะครับ โอเคเราลองมาดูกัน นั่นก็คือเรามี อันแรกก็จะต้องแปลงนะฮะ เนื่องจาก จะต้องแปลงมุม azimuth ที่คำนวณได้เนี่ยให้มันเป็น mathematic angle นะ azimuth เนี่ยก็คือศูนย์อยู่ทางทิศเหนือนะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้น ตามเข็มนาฬิกาจนครบรอบวงกลม 360 องศานะแต่ถ้า mathematic angle หรือมุมเลขคณิตเนี่ย ศูนย์เนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออก นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นตาม ทวนเข็มนาฬิกา เพิ่มขึ้นทวนเข็มนาฬิกาครบ 360 องศา นะ โอเคทีนี้ เราต้องมีฟังก์ชันตัวนี้ในการแปลงเพราะว่าใน Math นะครับเวลาเรา import Math เข้ามาเนี่ยเราใช้ Math ในการ Math Library นะฮะในการใช้ตรีโกณเนี่ย cos sin tan อะไรพวกเนี้ยเขาจะใช้ mathematic angle ที่เป็น radian นะฮะ พอเราได้ mathematic angle เราก็ต้องแปลงเป็น radian อีกที โอเคตั้งค่าพารามิเตอร์นะฮะก็คือจุดแรกกับจุดที่ 2 เป็น QGIS point xy แล้วก็ใช้แบบ Q geometry from point xy นะ แล้วก็ต้องบอกมันด้วยว่าเป็น as point นะครับนั่นก็คือสุดท้ายแล้วเราจะได้ point 1 กับ point 2 นี่ก็เป็นมาตรฐานเลยนะ หลังจากนั้นเราจะคำนวณ ระยะทางระหว่าง point 1 กับ point 2 โดยใช้ QGIS distance area ตัวนี้เราก็ประกาศก่อนเป็น instance มัน d เท่ากับ ตัวนี้นะ เราจะคำนวณระยะทางก็ได้หรือว่า area ก็ได้นะ d set ellipse set ellipsoid นะฮะก็ set ellipsoid ว่าเราจะคำนวณบน ระบบพิกัด UTM นะครับโดยใช้ ellipsoid WGS 84 ตัวนี้นะหลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง d measure line นะวัดระยะทางระหว่างจุดไหนก็ใส่ไป point 1 กับ point 2นะ distance เราก็จะได้ระยะทางมาจะ print out ในคอนโซลนะ หลังจากนั้นเราก็กำหนดค่าระยะห่าง และคำนวณจำนวนจุดนะโดยที่เนี่ยอันนี้คือ output ของเรา ที่เราจะเก็บไว้ ค่าระบบพิกัดเป็น UTM 47N sampling distance ก็คือทุกๆ 2,000 เมตรนะ แล้วก็จากนั้นก็คำนวณว่ามีกี่จุดนะครับใส่เป็น int เพราะเป็นต้องการจำนวนเต็ม เลขจำนวนเต็มก็จะได้จำนวนจุดมา แล้วจากนั้น ข้อมูลที่สำคัญก็คือ forward azimuth angle นะฮะ ก็คือ เราจะใช้ point dot azimuth เพราะว่าใน point เนี่ย ใน ตัวเนี้ยที่เราทำเป็น as point เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีคำสั่งอยู่ก็คือ dot azimuth dot azimuth นะแล้วก็ point 2 ก็คือจาก point 1 ไป point 2เนี่ยมีมุม azimuth เท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้เก็บไว้ใน forward azimuth แล้วก็เอามุม azimuth เนี่ยใส่เข้าไปในฟังก์ชัน calc math angle เพื่อที่จะได้มุม mathematics นะแล้วเอามุม mathematics มาแปลงเป็น radian ก็ math dot radian ก็ได้มุม angle ตัวนี้มานะเราจะใช้มุม angle ตัวนี้กับระยะทางทุก 2,000 เนี่ยในการสร้างเมื่อเทียบกับจุดเริ่มต้นนะ จากนั้นก็วันนี้ทำการสร้างนะครับ สร้าง QGIS Vector Layer แบบ point แล้วก็กำหนด Data Provider เพื่อที่จะสร้าง field นะ add field เข้าไป ที่ชื่อ point ID แล้วก็เป็นชนิดของ integer point ID คือตรงนี้นะฮะ มันก็จะทำการรันเลขให้เราเอง ก็อัปเดต field ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราสร้าง layer เปล่าละที่จะเอาไว้เก็บ point นะฮะแล้วเราก็มาทำการคำนวณ point ในแต่ละจุด โดยการใช้ loop นะ for I in range total point นะครับ ก็คือจำนวนจุดทั้งหมดนะเราก็ทำการ loop นะครับ แล้วจากนั้นก็คำนวณระยะทางนะครับแล้วก็ระยะทางแกน x ระยะทางแกน y โดยใช้ cos กับ sin นี่นะแล้วจากนั้นก็บวก ถ้าคำนวณ distance x distance y ได้ก็เอามาบวกกับค่า x y ตัวต้นก็จะได้พิกัดใหม่ของจุดที่กำลังคำนวณอยู่นี่นะแล้วจากนั้นเราจะต้องเอาค่าที่ได้เนี่ยมาอัปเดต อัปเดตอะไรก็คืออัปเดต geometry เพื่อที่จะสร้างเป็นจุดนะครับเพื่อเป็น QGIS from point x y โดยที่วงเล็บ QGIS point x y เป็น x y final เป็น set geometry นะจากนั้นก็ set attribute เป็น i นะครับ ก็คือค่า i ตรงนี้เริ่มจาก 0 แล้วจากนั้นก็ add feature นะฮะ add feature อะไรก็ fetch เนี่ยนะครับ เพราะว่า fetch เราประกาศเป็น QGIS feature 3 ตัวเนี้ยเราต้องทำเวลาเรา add แผนที่เข้าไปแล้วก็ add attribute เข้าไปก็คือ 1 แถวนั่นเอง ข้อมูล 1 แถว 1 จุดก็คือ 1 แถวนะครับ รอบในแต่ละรอบเราก็ add เข้าไปทีละรอบทีละรอบทีละรอบตามข้อมูลที่เราคำนวณได้ แล้วจากนั้นเราก็ add ผ่าน data provider และอัปเดต extent พอมันจบ loop ตรงนี้จบ loop แล้วมันก็ออก loop มา แล้วจากนั้นก็มันก็จะ write เราก็จะ write เป็น vector format นะครับ write VL เนี่ย layer point ที่เราได้เนี่ยนะครับ เป็น ESRI shape file ตามชื่อ output ที่เราตั้งนะจากนั้นก็ add เข้ามานะใน แมปของเรานะครับ นี่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ